วันนี้มติของวิปรัฐบาล นะครับ ก็มีมติว่าจะ ถอนร่าง กฎหมาย Entertainment Complex นะครับออกจากการประชุมสภาวันที่ 9 เนี่ยนะครับแล้วก็จะ เลื่อนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม นะครับแต่ว่าชื่อจริงๆที่ มีการยื่นเข้าสภาของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับและก็พรรคครูไทยเดิมเนี่ย นะครับซึ่งตอนนี้ทางหัวหน้าพรรคครูไทยย้ายมาอยู่พรรคกล้าธรรมเนี่ยเป็นร่างที่ใช้ชื่อว่าร่าง พระราชบัญญัติส่งเสริมสันติสุขนะครับชื่อคล้ายๆกัน มีทั้งหมด4ร่างนะครับแต่ว่า วันที่9เนี่ยมติวิปรัฐบาลจะ ดัน2ร่างเข้าก็คือพรบเสริมสร้างสันติสุขจริงๆมีทั้งหมด4ร่างนะครับที่ มีการเสนอไปในที่ประชุมสภาอีก2ร่างคือร่างของพรรค ก้าวไกลเดิมหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันและก็ ของไอลอหรือเครือข่ายด้านสิทธิมนุษยชนที่เข้าชื่อประชาชนเสนอไป คือ4ร่างเนี่ยมันแบ่งเป็น2-2คือต่างกันตรงนี้นะครับ ร่างที่มติรัฐบาลมติวิปรัฐบาลจะดันเข้า ที่ประชุมเพื่อรับหลักการในวาระหนึ่งเนี่ยเป็นร่างที่ มุ่งหมายนิรโทษกรรมประชาชนในคดีการเมืองตั้งแต่ 2548 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะไม่นิรโทษคดีที่เกี่ยวข้องกับ คดีทุจริต แล้วก็คดี 112 ย้ำนะครับไม่นิรโทษคดีทุจริต นะครับ และก็คดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือ 112 แต่ว่าสองร่างของพรรค ก้าวไกลเดิมเนี่ยนะครับ และก็ไอรอเนี่ยนะครับกรรมการ กฎหมายเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ก็ มุ่งหมายจะนิรโทษกรรมคดี 112 ด้วยแต่ไม่นิรโทษคดีทุจริตนะครับ แต่จะรวม 112 ด้วยนะครับนี่ข้อแตกต่างอยู่ตรงเนี้ยแหละนะครับ ก็ เขาใช้คำว่าไม่ได้มีผลโดยอัตโนมัติแต่ว่าจะต้องมีกรรมการกลั่นกรองเพื่อนิรโทษกรรมในคดี 112 ด้วยอะไรทำนองนี้ จุดที่มันตกลงกันไม่ได้ของสองร่างคือเรื่องม.112 ส่วนคดีทุจริตเนี่ยก็ดูเหมือนจะตกลงกันได้ด้วยว่าไม่นิรโทษด้วย แต่ 112 เนี่ยยังตกลงกันไม่ได้เพราะว่าสองร่างแรกของปีรัฐบาลบอกว่า ไม่ยุ่งเลย ส่วนร่างของพรรคประชาชนอยู่กับไอรอที่บอกว่า ให้มีกรรมการกลั่นกรองพิจารณาเป็นเรื่องๆไป เป็นคดีคดีไปนะครับก็ ต้องดูนะครับการอภิปรายในวันที่9เนี่ยว่าจะ ไปไกลกันขนาดไหนแล้วก็ตกลงกันได้ไหมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ร่างกฎหมายเพื่อการนิรโทษกรรมแล้วกันชื่ออาจจะไม่ได้ชื่อนี้โดยตรงแต่ว่าจุดมุ่งหมายก็เพื่อจะทำให้เกิดการปรองดอง เกิดอภัยโทษนะครับเกิดนิรโทษกรรมให้กับคดีความที่ ติดคุกติดตารางกันมาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองกันมาเนี่ยทุกสีเนี่ยก็หลายพันเลยล่ะถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ ที่จะได้รับอานิสงส์ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านนะซึ่งหลักการแบบนี้เขาเรียกนิรโทษกรรม สักแค่ต้นซอยอ่ะหรือกลางซอยอ่ะมันไม่ไปสุดซอย นะครับเพราะว่าสุดซอยในความหมายทั่วไปเนี่ยคือไปคลุมทั้ง คดี112แล้วก็คดีทุจริตซึ่งถ้ามติรัฐบาลยืนรับหลักการนี้ก็อธิบายประชาชนได้แหละว่ามันเป็นการนิรโทษกรรมเฉพาะคดีการเมืองทุกสีได้ประโยชน์ นะครับไม่สุดซอย นะครับแต่ร่างของก้าวไกลกับของไอลอว์เนี่ยอาจจะดูสุดซอยไปหน่อยยกเว้นไม่รวม112ไม่รวมคดีทุจริต ก็ต้องดูนะครับว่าจะมีแรงต้านจากข้างนอกก็อาจจะไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่า กลุ่มที่เขาคัดค้านเขาก็คัดค้านที่จะมีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะเครือข่าย นักศึกษาประชาชนเพื่อการปฏิรูปหรือคปท.เนี่ยเขาก็ ค้านในประเด็นในโทษสุดซอยแต่ถ้าแค่กลางซอยแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะพอคุยกันได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วน ท่าทีของก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันก็ต้องไปดูว่าเขาจะไปยังไงต่อถ้าร่างนี้ถูกผลักตกไปสองร่างที่รวมนิรโทษคดี112เนี่ยถ้ามันตกไปจะยังไงต่อ จะไปแปรยติในวาระ2ก็ต้องดูกันอีกทีว่า จะไปถึงขั้นนั้นไหมนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ปีกรัฐบาลก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองแหละว่าไม่มี เลขเพทูบายอะไรที่จะไม่ถอน ร่าง Entertainment Complex เอาไปก่อน ค่อยว่ากันใหม่เลยทำนองนั้น ก็วันพุธนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์นะครับอีก เรื่องที่ต้องจับตาก็ต้องไปดูว่าภูมิใจไทยจะโหวตอย่างไรในวันที่ 9 เพราะว่าตอนนี้ภูมิใจไทยไม่ได้อยู่กับรัฐบาลละไปอยู่ปีกฝ่ายค้าน แต่จุดยืนของพรรคภูมิใจเนี่ยภูมิใจไทยเรื่องนิรโทษกรรมเขาก็เห็นด้วยกับนิรโทษกรรมต้นซอยหรือกลางซอยเท่านั้นนะ ไม่ไปสุดซอยแต่พอเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะไปยังไงต่อนี่ก็จะเป็นพิสูจน์ว่า พอเป็นฝ่ายค้านต้องคิดต่างรัฐบาลทุกเรื่องหรือเปล่าอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องตามกันต่อ ใน วันที่ 9 นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ปลายทางของการนิรโทษกรรม ประชาชนในคดีการเมืองทุกกลุ่มจะได้ประโยชน์เนี่ย นะครับ ก็ จะเป็นบทพิสูจน์ของรัฐสภาไทยเหมือนกันว่า จริงจังจะนิรโทษกรรมให้ประชาชนทำให้เกิด นับหนึ่งหรือส่งสัญญาณการปองดองสมานฉันท์กันในระยะยาวหรือเปล่า คือมันไม่ได้หมายว่ากฎหมายผ่านแล้วคนจะเลิกทะเลาะกัน <laughs> ไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ความผิดที่มันเป็นความผิดทางการเมืองเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นจะต้อง ลากไปอยู่ในคุกตารางตัดสิทธิการเมืองกัน5ปี10ปีหรือต่อชีวิตอะไรขนาดนั้น มันรุนแรงเกินไปแล้วก็ความผิดของคนเหล่านี้ก็เป็นเพราะ ความคิดความอ่านทางการเมืองแต่ละเหตุการณ์มันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองไม่ได้เป็นคดีอาญา อะไรขนาดนั้นนะครับก็ต้องวัดกันดูแหละวันที่9เนี่ย จะมีสัญญาณบวกให้กับรัฐสภาไทยหรือไม่ ซึ่งต้องย้ำนะครับว่า9รับหลักการไปก็หมายความว่ามันจะจบหรือมันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับเพราะว่าถ้ารัฐบาล มายุบสภาหลังจากนั้นเนี่ยร่างมันก็ตกไปเว้นแต่มีรัฐบาลใหม่มาแล้วหยิบมาพิจารณาใหม่ ก็ไม่ง่ายหรือแม้แต่ผ่านสภาสมัยสภาร่างไปแล้วก็ต้องไปผ่านสวอีกนะครับ แล้วก็ความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้มันก็มีหลายมิติที่อาจจะทำให้เรื่องที่ พยายามจะเข็นให้มันเป็นวาระของทุกกลุ่มทุกขั้วทางการเมืองหรือเป็นวาระของ ประเทศจริงๆเนี่ยวาระของประชาชนคนไทยจริงๆเนี่ย มันทำได้ไหม เรื่องนี้จริงๆไม่ยากนะครับเรื่องโทษกรรมเพราะมันตกลงกันในหลักการใหญ่ๆแล้วไม่รวม112ไม่เอาคดีทุจริตอันนี้เสียงส่วนใหญ่มันมาอย่างนี้แล้วนะครับอาจจะมีบางพรรคเห็นต่างก็ตาม นั้นถ้าวันที่9มันยังเข็นเรื่องนี้ไม่ได้นี่ก็ต้องบอกว่ายากแล้ว นะครับโอกาสที่จะเกิดการ นิรโทษกรรมในเฉพาะคดีการเมืองเนี่ยที่น่าจะทำได้ง่ายแล้วเพราะทุกพรรคทุกสีเนี่ยนะครับติดคุกกันหมดแล้วล่ะนะครับติดคุกกันเกือบจะหมดทุกสีแล้วไม่มีสีใดไม่ติดคุก นะครับหรือแม้กระทั่งคดีแพ่งก็ โอ้โหจ่ายค่าเยียวยาล้มละลายกัน อายัดบัญชีกันเนี่ยมหาศาลเหมือนกันนะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นบทเรียนของทุกฝ่ายเหมือนกันนะครับที่อะไรที่ถ้ามันจะ มองข้ามกันไปหรือผ่านไปแล้วก็บางเรื่องก็อาจจะต้องยอมกันแต่เรื่องที่มันเป็นหลักการใหญ่ๆแน่นอนก็ต้องแน่นอนก็ต้องสู้กันต่อไปอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาและทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ทุกคนสามารถแสดงออก ในเงื่อนไขที่กฎหมายรัฐธรรมนูญให้สิทธิคุ้มครองไว้นี่ก็ไม่แปลกอยู่แล้วนะครับส่วนปลายทางมันจะบรรลุจุดมุ่งหมายจะนิรโทษกรรมได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าก็ขึ้นอยู่กับ ความจริงใจของรัฐสภาของสภาผู้แทนราษฎรทั้งสสสวว่าเมื่อไหร่จะเลิกหยิบเรื่องนี้ไปเป็นเกมทางการเมือง ชิงความได้เปรียบเสียเปรียบหรือล่ามโซ่ ล็อกทุกสีไว้นะครับทำให้เคลื่อนไหวทางการเมืองลำบาก หรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นนะครับมันเหมือนเอาเรื่องนี้ มาชิงความได้เปรียบทางการเมืองกันจนทำให้คำว่าปรองดองโทษกรรมในการเมืองไทยมันเกิดขึ้นไม่ได้ รัฐบาลนี้จะหยิบเรื่องนี้มาเป็นแค่หมากเกมต่อรอง ให้พรรคร่วมเป็นเอกภาพแค่นั้นพอหรือเปล่าหรือว่าจริงใจที่ทำให้เรื่องนี้มันเป็น เรื่องที่เป็นสัญญาณเริ่มต้นที่ทำให้การเมืองไทย เดินหน้านะครับแล้วก็อาจจะหวังผลของการปรองดองในระยะยาวซึ่งเราไม่รู้เมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นเลยเนี่ย มันก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนวันนี้นับหนึ่ง นะครับนับสุดท้ายนับ10จะมาเมื่อไหร่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่มนับ นะครับลุ้นกันครับวันที่9ครับครับ